วันนี้ผมได้รวบรวมเมนูไข่เจียวทั้งหมด สิบ แบบไปดูในคลิปนี้เลย ไข่เจียวบ้านๆนะครับ ต่อไปจะเป็นไข่เจียวหมูสับทรงเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะมาทำไข่เจียวฟูกรอบนะครับ เทไข่ผ่านกระชอนนะครับ เราจะใช้ไฟกลางนะครับ ไข่เจียวคอนโด ต่อไปจะเป็นไข่เจียวพ่อนิกกี้นะครับ หลังจากที่ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับ เราก็จุดเตาโดยใช้ไฟอ่อน กระทะยังไม่ร้อนเลยนะครับ ใส่ไข่ลงไปเลย ไข่เจียวไร้น้ำมัน ไข่เจียวปูเจ๊ไฝครับ